สวัสดีค่ะ พวกเราเหล่าเยาวชน พลังจิตอาสาของเด็กรุ่นใหม่
พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคุณธรรม พ่อสร้าง ลูกสาน KRS อาสาสู่สังคม
ทุกคนคงเคยได้ยินประโยคที่ว่าเราทำความดีด้วยหัวใจของในหลวงรัชกาลที่ 10 ใช่ไหมคะคำนี้ทำให้เราเข้าใจว่าการทำความดีไม่จำเป็นต้องหวังผลตอบแทนทำเพราะอยากให้สังคมน่าอยู่ขึ้น และทำเพราะอยากช่วยเหลือผู้อื่น โดยเฉพาะพวกเราในฐานะเด็กและเยาวชน ซึ่งจะเป็นอนาคตของประเทศ เราควรมีจิตอาสา รู้จักแบ่งปัน เห็นอกเห็นใจผู้อื่น และทำให้และกล้าที่จะลงมือช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ก็ตาม
แต่ในความเป็นจริง นักเรียนหลาย ๆ คนรวมถึงตัวเราเองด้วย ได้อยู่กับสื่อโซเชียลจนมากเกินไป จนทำให้ละเลยคนรอบข้าง และไม่ได้ร่วมกิจกรรมของโรงเรียนเท่าที่ควร เพราะเหตุนี้เราจึงจัดตั้งกิจกรรมจิตอาสาขึ้น เพื่อให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และช่วยเหลือสังคม และให้นักเรียนรู้สึกว่าการทำความดีนั้นมีความหมาย เราเชื่อว่ากิจกรรมนี้จะทำให้นักเรียนเป็นคนมีความรับผิดชอบ มีน้ำใจ และเป็นคนที่ดีของสังคมในอนาคตต่อไปอีกด้วยค่ะ
โดยมีวัตถุประสงค์ 1. เราต้องการปลูกฝังและส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตอาสาและจิตสาธารณะ โดยยึดแนวคิดจากพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่ว่า เราทำความดีด้วยหัวใจ 2. เราต้องการให้นักเรียนรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มากขึ้น และได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม แทนที่จะใช้เวลาไปกับเรื่องที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ และ 3 คือ เพื่อพัฒนาตัวของนักเรียนให้เป็นคนที่มีคุณธรรม มีความรับผิดชอบ รู้จักเสียสละ และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีค่ะ
โดยมีเป้าหมายดังนี้ 1. นักเรียนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา ร่วมคิด ร่วมแก้ไขปัญหา ร่วมพัฒนาท้องถิ่น และรักษาวัฒนธรรม 2. มีจิตสำนึกในความเป็นจิตอาสา และจิตสาธารณะ ต่อชุมชนที่ตนอาศัยอยู่ รวมถึงมีความรัก และหวงแหน ความเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นของตนด้วย
เราดำเนินโครงงานภายใต้ปัญหา 1. นักเรียนใช้เวลาว่างส่วนใหญ่ไปกับสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ เช่น การเล่นเกมหรือสื่อโซเชียลมีเดียมากเกินไป 2. โลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของนักเรียนมากขึ้นค่ะ ได้นำกระบวนการวงจรคุณภาพ หรือ PDCA มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน โดยใช้นวัตกรรม KRS อาสาโมเดล มี 6 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ
ขั้นตอนที่ 1 สร้างความรู้ พวกเราประชุมกับผู้บริหารและครูที่ปรึกษา เพื่อวางแผนและจัดทำรายละเอียดกิจกรรมจิตอาสาให้ชัดเจน ขั้นตอนที่ 2 รับสมัครอาสา เปิดรับสมัครนักเรียนที่สนใจเข้าร่วมเป็นจิตอาสาและให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม ขั้นตอนที่ 3 ทำกิจกรรม ลงมือทำกิจกรรมจิตอาสา โดยแบ่งเป็น 3 ระยะ คือก่อนทำกิจกรรม วันทำกิจกรรม และหลังทำกิจกรรมค่ะ
ขั้นตอนที่ 4 สะท้อนผล ร่วมกันประเมินผล วิเคราะห์ข้อดีข้อควรปรับปรุง และนำบทเรียนที่ได้ไปพัฒนางานครั้งต่อไป ขั้นตอนที่ 5 ทำงานต่อเนื่องเพื่อสังคม ตรวจสอบและติดตามกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ โดยมีครูและผู้บริหารคอยดูแลให้คำแนะนำ ขั้นตอนที่ 6 ประเมินผล ประเมินภาพรวมของโครงงาน เพื่อใช้ปรับปรุงและพัฒนากิจกรรมจิตอาสาให้ดียิ่งขึ้น
กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชน เป็นกิจกรรมที่นักเรียนร่วมกันลงพื้นที่เพื่อบำเพ็ญประโยชน์แก่ชุมชนรอบสถานศึกษา โดยมุ่งเน้นการพัฒนาสภาพแวดล้อม การยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชน และการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนกับชุมชน กิจกรรมมีลักษณะเป็นการปฏิบัติจริง มีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างชัดเจน และเปิดโอกาสให้นักเรียนทุกคนได้มีส่วนร่วมในการดำเนินงาน ตัวอย่างกิจกรรม ได้แก่ การทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์ชุมชน โดยนักเรียนร่วมกันเก็บขยะ กวาดทำความสะอาด และจัดระเบียบพื้นที่สาธารณะ เช่น ชายหาด แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ภายใต้หลักธรรมและคำสอนในหลวง 7.1 หลักธรรมทางศาสนา หลักคุณธรรม คุณธรรมอัตลักษณ์ได้แก่ หลักพรหมวิหารสี่ หลักสังคหวัตถุสี่ 7.2 คำสอนในหลวง พระราชดำรัส พระราชดำริ พระราโชบาย ได้แก่
ดังพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวตอนหนึ่งกล่าวว่า การทำความดีนั้นสามารถทำได้ทุกที่ ทุกเวลา และทุกสถานการณ์ ขอเพียงให้มีจิตที่มุ่งมั่นและตั้งใจจริง
บทเรียนที่ได้รับนักเรียนร้อยละ 100 ที่ร่วมกิจกรรมได้เรียนรู้กระบวนการการจัดกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ นักเรียนร้อยละ 100 มีจิตสาธารณะ พร้อมที่จะช่วยเหลือสังคม อันเป็นคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของนักเรียน
นักเรียนร้อยละ 100 ได้ลงมือทำกิจกรรมเพื่อสังคมด้านจิตสาธารณะร่วมกัน นักเรียนร้อยละ 100 รู้จักปรับตัว และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้